สกลนครบูรณาการเตรียมเปิดศูนย์จิตอาสาภาค สอง โครงการจัดตั้งศูนย์ฝึกอบรมจิตอาสาพระราชทานกองทัพภาคที่ สอง โดยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า เมื่อวันพุธที่ สอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบห้านาฬิกา ที่ห้องประชุมกองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ค่ายกฤษศรีวรา อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร พลตรีประสิทธิ์ ทิสาวงศ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ร่วมกับนายมนต์สิทธิ์ ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร และส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดสกลนคร ประชุมหารือติดตามความก้าวหน้าการจัดตั้งศูนย์ฝึกอบรมจิตอาสาพระราชทาน กองทัพภาคที่ สอง โดยหน่วยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ชี้แจงข้อมูลการดำเนินโครงการ การพิจารณาหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้พื้นที่มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า และศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นศูนย์ฝึก ซึ่งหน่วยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า อยู่ระหว่างการปรับปรุงอาคารห้องอบรม อาคารโรงนอน ห้องรับประทานอาหาร และพื้นที่โดยรอบ เพื่อให้มีความพร้อมสูงสุดในการดำเนินโครงการดังกล่าว ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครมีความมั่นใจและเชื่อมั่นว่าจะสามารถเปิดศูนย์ฝึกอบรมจิตอาสาพระราชทานกองทัพภาคที่ สอง ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นรุ่นแรก เปิดโอกาสให้ส่วนราชการประชาชนสามารถสมัครเข้าอบรมได้ณกองทัพภาคที่ สอง ค่ายสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา ภายหลังการประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และส่วนราชการ เดินทางตรวจพื้นที่ก่อสร้างปรับปรุงอาคาร ความคืบหน้าร้อยละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า รายงาน